สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ช่องหมอมิณ สามหกห้าเก้า Tarot นะคะ หมอมินจะมา random นะคะในค่ำคืนนี้ มาดูกันบ้างว่าข้อความด่วนที่เขาคนนั้นอยากบอกคุณในค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคน วันนี้วันที่ สิบเจ็ด นะคะ เดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักกันเนาะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ตรงนี้ ดวงที่หมอมินจะ random วันนี้นะคะ ดูได้ทุกเพศนะคะ ทุกคนดูได้ทุกราศีเลย แต่อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปนี้นะคะ ไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเรา หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแค่แนวทาง เป็น guideline เป็นแง่คิดจะดีที่สุดเนาะ มาดูพลังงานคุณก่อนนะคะ ว่าช่วงนี้ค่ำคืนนี้คุณเป็นอย่างไรนะคะทุกคน ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ ค่าดูนะคะหมอมินก็พิมพ์ทิ้งไว้นะคะ ตรงที่แม่หมอตั้งหัวข้อนะคะ มันจะมีจุดๆๆนะคะ แล้วก็เขียนว่าเพิ่มเติม คุณกดตรงนั้นคุณจะเห็นนะคะทุกคน หมอมินรับดูดวงส่วนตัวน้อยลงมาหลายปีแล้ว ขอรับท่านที่จริตตรงกัน หมายถึงดูดวงส่วนตัวนะคะ คนที่ให้เกียรติผู้อื่น คือคนที่ปกติเหมือนเราเนี่ยแหละค่ะ <laughs> ตรงนี้นะคะ เนาะ รู้ว่านะคะ ดูดวงส่วนตัวนี้คุณต้องโอนจองล่วงหน้าถึงได้คิวนะคะ นะ คิวรอ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ ทักมาตอนเช้าถ้าช่วงเย็นคิวไม่เต็มหรือไม่ไม่ติดวันพระหรือแม่หมอไม่มีธุระ คุณอาจจะได้วันนั้นคือช่วงเย็น นะคะแต่ถ้าคุณทักมาตอนเช้าก็จริง แต่กว่าคุณจะตอบหมอบ่ายๆ นะคะหมอก็คงไม่ได้นั่งรอคุณตอบนะคะทุกคนตรงนี้นะคิวอาจจะเต็มแล้วหรือแม่หมอไปทำธุระ คุณจะได้คิวเป็นวันพรุ่งนี้ นะคะ นะจองก็คือพร้อมโอนนะคะทุกคนเนาะแล้วก็ที่สำคัญที่สุดนะคะ ต้องรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายด้วยนะคะอ่ะมาดูกัน นะคะ The Moon ค่ะทุกคนนะคะ คุณอาจจะดีลหรือคุยกับชาวมีนลัคนามีน ค่ำคืนนี้มีใครที่คิดมากไหมคะ สับสนในเรื่องความรักหรือที่ผ่านมานะคะหมอมินเคยพูดตลอดเนาะที่ผ่านมาหมายถึง สิบ นาทีที่แล้ว สองสามวันที่แล้วก็คือที่ผ่านมาได้หมด นะคะความรักของคุณมันไม่เอ่อมัน มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือหรือเปล่า ทุกคนตรงนี้นะคะ แต่ The Moon นะคะ ทุกคนตรงนี้เนาะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณหมอมินว่าคุณนะคะหนึ่งนะ The Moon นะคะ พระจันทร์นะคะความหมายคือน้ำขึ้นน้ำน้ำลงค่ะทุกคน นะอารมณ์อาจจะช่วงนี้นะคะสวิงก็ได้นะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมา คือเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอารมณ์นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเหมือนบางครั้งใจเย็นมากๆนะคะบางคนช่วงนี้อาจจะใจร้อนหน่อยๆนะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ความหมายหมอมินนะ <coughs> อ่าจัติกค่ะทุกคน แต่ถ้าเป็นความรักที่มันไม่ชัดเจนมันคลุมเครือ นะคะ ตรงนี้ Justice คุณเป็นคนมีเหตุผลนะ คุณดูนะคะ Justice ความ Justice คือความยุติธรรม Justice คือคุณมีเป้าหมาย มีระเบียบแบบแผน คุณดูนะคะ สังเกตคุณนะ เวลาคุณทำงานทำอะไรคุณก็จะมีเป้าหมายนะ คุณจะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ หลายๆคนลองดูนะคะ ว่าบางท่านถ้าเพื่อนๆคุณมีปัญหาเขาจะมาให้คุณนะคะ เป็นคนที่หนึ่งนะ แก้ไขปัญหาหรือชอบมาให้คุณนะคะ ปรึกษาคุณ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างทุกคนตรงนี้เป็นคนมีระเบียบ เป็นคนมีเหตุผล แต่ถ้าเป็นความรัก Justice คือไพ่ตาชั่ง ถ้าไม่ได้รับความยุติธรรมไม่ได้รับความซื่อสัตย์ แม่หมอว่าตอนนี้คุณกำลังกลับมาให้ความรักให้ความซื่อสัตย์กับตัวเองนะ ไม่หลอกตัวเองนะคะ ตรงนี้ มาดูใบต่อมาค่ะ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัส กงล้อโชคชะตา กลับมาจากดาวพฤหัสนะคะ ความรักนี้หมอมินว่านะคะวันเวลาผ่านไปค่ะทุกคนนะคะหมุนหมุนตลอดนะไม่มีอะไรอยู่คงที่หรืออะไรที่มันแน่นอนมั่นคงนะถ้าเป็นถ้าเป็นคนนะคะตรงนี้นะถ้าเป็นตัวคุณหมอมินว่าคุณเริ่มจะปล่อยแล้วเริ่มจะปล่อยวาง เริ่มปลง คุณจะคิดว่าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ Justice นี่หมายถึง <coughs> คุณทำเต็มที่แล้วอย่างที่หมอบอกว่าคุณเป็นคนที่มีมีแบบมีแผน เป็นคนมีเป้าหมาย เวลาคบใครคุณเต็มที่นะคะตรงนี้แต่ถ้าไม่ได้ความชัดเจนกลับมาหมอมินว่าคุณเริ่มที่จะนิ่ง เริ่มที่จะมองไปข้างหน้ามากกว่า เริ่มที่จะพอแล้วก็ปล่อยไป เพราะเราทำเต็มที่แล้วนะคะตรงนี้ บุญธรรมกรรมแต่งใช่คือใช่ถ้าไม่ใช่ปล่อยไปนะคะ The <coughs> Star นะคะชาวกุมลัคนากุมนะคะคุณเป็นคนโดดเด่นนะหมอมินว่าคุณลองดูตัวคุณนะคะ เวลาคุณคุณอยู่ท่ามกลางคนหมู่มาก คุณก็จะเป็นคนโดดเด่น บางคนเป็น star เนาะนะคะเป็นดาวโดดเด่นเลยแหละ แต่คุณมักเป็นคนที่นิ่งๆ ชอบเก็บตัว เก็บความรู้สึกเราไม่อยากให้ใครรู้หรอกหรือเราไม่ค่อยชอบออกสังคมนะ แต่ถ้าออกมาเป็นคนที่โดดเด่นเลยนะคะ Star เนี่ยนะ Star ยังหมายถึงการเทบางอย่างทิ้งไปด้วย หมอมินว่าถ้าคุณไม่เทใครบางคน อาจจะมีคนเทเรา แต่หมอมินว่าคุณน่ามากกว่าที่เริ่มรู้สึกแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ได้รับความยุติธรรม เราอยาก move ไปข้างหน้ามากกว่านะคะ Three of Cups มาสามถ้วย ความรักนี้ถ้าเป็นรักเราสองสามคนในความสัมพันธ์หรือเขาเป็นคนมีเสน่ห์นะแต่คุณทุ่มเทไงคุณมันไม่ชัดเจนคุณไม่อยากได้ หรือถ้าเราเข้าไปโดยเป็นสามเศร้าผู้อื่นค่ะทุกคนนะคะตรงนี้คุณก็คงไม่อยากได้เหมือนกัน หรือเขาอาจจะไม่ได้ชัดเจนกับเรามีคนคุยเยอะแยะ หมอมินว่าคุณน่าจะพอแล้วเพราะ Justice มันขึ้นวิวก็ขึ้นนะคะ Star นี้เราก็รู้นะคะ ทุกคนเราก็มีเป้าหมายนะมาขออีกหนึ่งใบนะคะ ความรักนี้มันนิ่งนะ Hanged Man หรือเราไม่อยากทำอะไรทั้งสิ้นละอยากนิ่ง อยากหยุดอยู่ตรงนี้ พอนะคะตรงนี้ Hanged Man นี่เหนื่อยนะหมอว่าคุณน่าจะทำมาหมดละ มาดูเขากันบ้างนะคะเขาเป็นอย่างไร เขาคนนั้นราศีอะไรธาตุอะไร เกิดวันอะไรนะทุกคน <coughs> ดูได้ทุกเพศดูได้ทุกราศีเลยนะนะคะ มันเป็นดวง random มานะคะ แต่มันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะ ดูและพิจารณาเอานะคะ ตรงนี้ ถ้ามาดูดวงส่วนตัวนะคะทุกคนนะคะแม่หมอจะอ่านตามไพ่นะคะ ตรงนี้ นะดูดวงส่วนตัวนี้ ขอคนที่เอ่ออยากรู้จริงๆตามไพ่นะคะ ตรงนี้เราดูดวงส่วนตัวหมอมินไม่สามารถ ให้ใครมากลับมารักคุณได้นะคะ ตรงนี้ คุณดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูแล้วเพื่อเตือนใจ ดูแล้วเป็นเหมือนคำแนะนำบางสิ่งบางอย่าง ที่เราเอาไปคิดทบทวนนะคะ ว่าคนที่เราคบเนี่ย มีแนวโน้มเป็นยังไง แต่หมอมินว่าหนึ่งเราต้องไม่หลอกตัวเอง เรารู้แล้วว่าคนคนหนึ่งคบกับเรา นะคะ ตั้งนานทำไมไม่ชัดเจน มาดูไพ่เพื่อ เอ้ย นะคะแม่แม่แม่บอกว่าคุณมีคุณคุณมี guideline เป็นของตัวเองแล้วล่ะนะคุณมีธงในใจแล้วด้วยบางท่านนะคะ ตรงนี้ <coughs> เอ่อ King ถือเหรียญค่ะ Knight of Pentacles คุณอาจจะคุยหรือดีลกับชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร คนคนนี้นะคะ สภาวะนิ่งนะไพ่ใบนี้ของคุณก็นิ่งค่ะ ต่างคนต่างนิ่งก็ได้นะ นะคะ คนคนนี้ชอบเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา นะคะเป็นคนที่ไฟแรงหนุ่มนักธุรกิจอาจจะทำงานด้านอสังหาหรือเกี่ยวกับรถ นะคะทุกคนเป็นคนกระตือรือร้นเรื่องเงินเงินทองความประสบความสำเร็จชอบเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วเขาคิดตลอด นะคะ ตรงนี้ บางท่านคุยกับคนไกลก็ได้นะ The Moon นะคะทำไมคุณกับเขาเหมือนกันเลยได้ไพ่เหมือนกันคนคนนี้คืนนี้สับสนคิดมาก เรื่องของคุณก็ได้ค่ะทุกคน ถ้าคุณเคย take action เขาคงคิดเอ้ยทำไมช่วงนี้คุณนิ่งไปเงียบไปนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ มาดูใบต่อมานะคะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์นะคะทุกคนคนนี้อาจจะเป็น ทำทำอาชีพอะไรก็มักประสบความสำเร็จนะคะ The Sun เป็นคนโดดเด่นแต่เราก็เด่นนะทุกคนเราเป็น star เขาเป็น The Sun นะคะตรงนี้ความโดดเด่นเขามีชื่อเสียงประสบความสำเร็จนะคะมากน้อยต่างกันแล้วกันเนาะตรงนี้ นะคะ เขาอาจจะคิดถึงคุณก็ได้นะช่วงห้วงเวลาที่เราเคยคุยกันช่วงเวลาที่เรามีความรู้สึกอบอุ่นใจคุณอาจจะเป็นแสงอาทิตย์ที่นำความอบอุ่นให้เขานะคะอันนี้กำลังขึ้นนะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยหรือกำลังตกแต่พระอาทิตย์มันจะไม่แรงนะคะ นะคะมาดูใบต่อมานะคะหยิบมาสองใบเลย The Death ค่ะคุณอาจจะดีลกับพ่อม่ายแม่ม่ายนะหรืออาชีพเกี่ยวกับแพทย์หมอก็ได้ Death หมายถึงการนิ่งเงียบห่างออกมามันเป็นนัยยะว่าจบก็ได้นะบางคนไม่ได้บอกว่าเลิกก็จบได้ถ้ามันยิ่งห่างออกมาหรือ Death ก็คือความหมายลงตัวเลยค่ะคือเราอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้ นะคะหรือเป็นคนต่างชาติเป็นพ่อม่ายก็ได้นะ Three นะคะทุกคน <coughs> Of Swords สามดาบตอนนี้เขาเป็นอย่างไร นะคะ เขาร้องไห้ค่ะทุกคนคุณเห็นภาพไหม มีคนกำลังเจ็บปวดและเสียใจกับสภาวะที่นิ่งเงียบหายไป นะคะหรือความรักนี้มันจบไปแล้วเขาเสียใจนะทุกคน เจ็บปวดเห็นไหมหัวใจแตกก้มหน้าร้องไห้ <coughs> นะคะ ตรงนี้ คิงถือดาบ <coughs> ธาตุลมตุลกุมเมถุน คนนี้ปากแข็งนะทุกคนพูดตรงด้วย ความรักบางครั้งเขาเป็นคนปากแข็ง <coughs> ถ้าคุณไปจับได้นะคะ สาม สามดาบนี้ บางทีเขาพูดตรงกับเรา พูดแรงใส่เรา พูดไม่เคยถนอมความรู้สึกนะคะ ทุกคน ตรงนี้นะแม่หมอพูดแบบมีมารยาทนะเนาะ เขาเรียกว่าไม่ถนอมความรู้สึกนะคะ ตรงนี้พูดตรงพูดแรงนะคะ อะไรก็ตามที่ทำร้ายความรู้สึกเรานะแม้แต่เราจับได้ เขาก็ไม่เคยยอมรับผิดก็ได้ใบนี้นะคะ คิงถือดาบนะตอนนี้เป็นยังไง คนปากแข็งกำลังเจ็บปวดและเสียใจ <coughs> อ่า สองดาบค่ะทุกคน Two of Swords สองดาบนี้เป็นไพ่สื่อสาร แต่เป็นสภาวะที่นิ่งเงียบ หรือตอนนี้นะคะ แม่หมอบอกเลยว่า ตอนนี้เขารู้สึกสับสน และเขาไม่แน่ใจ คุณเห็นไหมภาพปิดตา แล้วเขากำลัง เฮ้ย ฉันจะไปทางไหนดี เมื่อไม่มีคุณ หรืออะไรบางอย่างที่บางคนตัดสินใจผิดพลาดได้ <coughs> และตอนนี้สับสน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงไปทิศทางไหน หรือสิ่งที่เขาเลือกน่ะ นะคะ แม่หมอว่าเขาไม่แน่ใจแล้ว จะแน่ใจได้ไง ปิดตาอยู่ขนาดนี้ค่ะทุกคนนะคะ ตรงนี้นะมาดูใบต่อมานะคะ หก หกไม้เท้าค่ะ ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่วิกตอรี่แห่งความสำเร็จ คนคนนี้นะคะ อยู่ในแวดวงราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะ หรือทำสิ่งใดเขาก็มีเป้าหมายแหละ <coughs> คนคนนี้เขานึกถึงคุณ นึกถึงนะคะ เป็นตะเกียงเนาะ แสงสว่างนำทาง ความสุข คือชัยชนะ เขากำลังพ่ายแพ้ค่ะทุกคน เขากำลังเจ็บปวดและเสียใจร้องไห้ แต่ไพ่นี้มันน่าจะห่างกันออกมา หรือบางท่าน <coughs> เป็นนัยยะว่าจบก็ได้นะ หรือบางคนก็คือจบกันไปเรื่องสามเศร้านะทุกคน หรือเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกทางเลือกเยอะนะคะ ตรงนี้ ตอนนี้แม่หมอว่าเขากำลังเจ็บปวดและเสียใจไม่รู้ทิศรู้ทาง คุณดูไพ่ใบนี้นะ ปิดตาแล้ว เอ้ย ฉันจะไปทางไหนดีนั่นแหละค่ะ เหมือนคนที่ปิดตาปิดใจ แต่ตอนนี้โอ้โหนะคะ ยิ่งมืดมนใหญ่เลย เมื่อไม่มีคุณนะคะ บางท่านนะคะ เป็นห้าดาบ ขออภัยค่ะ ห้าไม้เท้า เห็นไหมคะ มีปัญหาขัดแย้งกันนะคะ ตรงนี้ได้ด้วย หรือเป็นคนที่คนหมู่มากมาวุ่นวายเรื่องของพวกคุณนะคะ บางท่านนะคะ ห้าไม้เท้ากับสองดาบเนี่ย บางคนไม่ใช่เรื่องสามเศร้าเสมอไปนะคะ ตรงนี้นะ อารมณ์ร้อน หัวร้อน ใจร้อน ไม่เคยยอมให้เราเลย เคยเจอไหมคะ แล้วสุดท้ายไม่มีเราเป็นไง มารู้สึกผิด เจ็บปวด ร้องไห้ หัวใจสลายเมื่อไม่มีคุณ หรือบางคนเป็นเรื่องสามเศร้าเนี่ยแหละที่เขาดึงใครเข้ามาพอเราพูด ก็เป็นเรื่องปัญหาขัดแย้งกันเลย เพราะว่าเขาเป็นคิงดาบพวกนี้คือไพ่มันต้องโยกกันนะคะ เนี่ยไม่เคยยอมรับผิดเลยนะคะ ทั้งที่เรื่องมันใหญ่โต บ้านอยู่ข้างหลังบางคนเป็นครอบครัวกันแล้วก็ได้นะคะ บางคนอาจจะผูกพันคบกันมานาน นะคะหรือเรานี่แหละค่ะมั่นคงเนาะ ความรักความสัมพันธ์นี้แม่หมอว่าตัวเขาเศร้ามากๆนะ ห้าถ้วยรู้สึกเสียใจเห็นไหมคะแก้วที่มันแตกแล้วมันแตกแล้วมันพังแล้วความรักมันจบแล้วถึงมานั่งเสียใจเสียดายเจ็บปวดแม่หมอจะพูดเลยว่าเขาเจ็บปวดและเสียใจมากมาย นะคะทุกคน คิดถึงคุณขึ้นมานะคะเห็นไหม คิดถึงความสุขตอนนี้ไม่รู้ทิศรู้ทางเลยอ้างว้างโดดเดี่ยว นะคะหาทางออกไม่ได้ไม่มีแสงสว่าง ดูนะคะกำลังมืดมนงมทางอยู่เนี่ย นะคะตรงนี้หรือเราทำความดีให้เขาก็ไม่เคยเปิดตาเปิดตาไม่เท่าไหร่หรอกค่ะแต่ใจเขามองไม่เห็นนะ <coughs> มาดูนะคะว่าค่ำคืนนี้ความรู้สึกลึกๆของเขาที่อยากบอกคุณนะเนาะ แปดถ้วยค่ะทุกคน <coughs> แปดถ้วยสำรับนี้ คนคนนี้กำลังจัดข้าวจัดของเห็นไหมคะจัดน้ำจัดเทียนแต่มองออกไปนอกหน้าต่าง ความรักความสัมพันธ์นี้บางคนเป็นแฟน ทุ่มเทบางคนอยู่บ้านหลังเดียวกันบางคนเป็นครอบครัวต้องมีใครเดินออกมาจากความสัมพันธ์นี้นะคะทุกคนถ้าเราเป็นคนที่เดินออกมาคุณลองดูนะคุณทุ่มเททุกอย่างเราสร้างอะไรด้วยกายด้วยใจ ทุ่มเทความรักเราคงไม่อยากเดินออกมาถ้าเราไม่ถูกบีบคั้นทางจิตใจแต่ถ้าเขาเดินออกไปแม่หมอว่าเขากำลังเสียใจเสียดายอย่างหนัก นะคะตรงนี้ <coughs> ควีนถือไม้เท้าเขาคิดอะไรรู้ไหมคะเขาคิดว่าคุณเป็นคนเก่งเป็นคนมีความสามารถอยู่อยู่ได้ดูแลตัวเองได้ดีแถมดูแลเขาด้วย นะคะตรงนี้มีแต่เขาแหละที่กำลังเจ็บปวดและเสียใจกำลังเศร้าใจนะ <coughs> หนึ่งถ้วยค่ะทุกคน คนคนนี้เขามองหาแสงสว่างแสงอาทิตย์นะคะหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะทุกคน ใครบางคนคิดถึงการเริ่มต้นใหม่คุณคิดนะคะอันนี้ความคิด นะคะแล้วอาจจะยังมีแสงสว่างเล็กๆที่เขาคิดว่ายังมีโอกาสยังมีหนทางที่จะได้ คุณคืนกลับคืนคือมีคนที่อยากคิดมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะคะ อันนี้แม่หมอเพิ่งได้ไพ่ใหม่มา สำหรับใหม่ ดาเดเอ็มเพลอร์ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคาร นะคนคนนี้ทำแม่หมอพูดเลยนะเขาเขามักจะทำอะไรด้วยตัวเองจนประสบความสำเร็จ ความสำเร็จบางครั้งนำมาด้วยแฝงด้วยความมั่นใจในตัวเองมากอีโก้หนัก นะคิดถึงมากๆแต่ปากแข็ง Emperor เป็นต่างชาติก็ได้นะคะทุกคนตรงนี้ได้ด้วยนะคิดถึงคุณมากมองออกไปข้างนอก นะคะมีแต่ไฟคุณเห็นไหมใจของเขากำลังร้อนรุ่ม นะคะ เด็กถือดาบค่ะทุกคนนะคะ ตรงนี้ คนคนนี้เขาส่องคุณ อยากรู้อยากเห็นเรื่องคุณหมดเลย หรือเขากำลังจะบอกว่า เอ้ย ที่ผ่านมาฉันเอาแต่ใจ ฉันไม่เคยฟังคุณเลย นะคะ จนคุณต้องเดินห่างออกไป หรือความรักนี้มันต้องพังไป นะคะ ตรงนี้สิ่งที่เขากลัวก็ตามมานะคะ ตรงนี้อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่แต่ กลัวคนรักเราจากไป เราต้องมองย้อนกลับมาด้วยว่า เอ๊ะ เราทำอะไรที่ผิดพลาด เราต้องแก้ แก้ไข หนึ่งนะคะ ไม่มีใครรองรับอารมณ์ใครได้ตลอดเวลาเนาะ ถ้าทะเลาะกัน หรือไม่มีใครรักคนที่ไม่เคยชัดเจนกับเราหรือเจ้าชู้ นะคะ ตรงนี้ ปลายทาง The Chariot ค่ะทุกคน ปลายทางตรงนี้ คนคนนี้ อันนี้กรกฎลัคนากรกฎเนาะ บางคนคุยกับคนทางไกล หรือเป็น แอร์ เป็นสจ๊วตสถาปนิก นักออกแบบกรมโยธาได้ คนคนนี้คิดที่อยากจะกลับมา action คือ take action ในความสัมพันธ์นี้ มันนิ่งแล้วนะ บางคนจบแล้วด้วย นะตรงนี้ แต่ปลายทางมันแสนยาวไกล นะทุกคน ความหมายอาจจะคิดว่าบางคน ห่างกันนานแล้ว ตอนนั้นไม่ได้ง้อ ตอนนั้นคิดว่าตัวเองมั่นใจอยู่ได้โดยที่ไม่มีคุณ หรือตัดสินใจถูกต้อง นะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้คิดถึงและอยากวนกลับมาอยากได้โอกาสใหม่ๆ ตอนนี้ต้องมานั่งเศร้ากุมกระหมับนะคะ ทุกคนเห็นไหม สี สีถ้วยเนี่ย ปวดหัวเลยคิดขึ้นมาเครียดมากคิดมาก คืนนี้คนคนนี้สับสนคิดถึงคุณมากๆ ทุกคน นะคะ ทั้งที่เขาก็คิดนะมีตัวเลือกเยอะแยะมากมายทำไมเขาไม่อยากได้ นะคะ หรือที่ผ่านมาเขา คุณดูแลเขาดีเขาเพิกเฉยเขานิ่งเฉยเขาไม่ได้สนใจไม่ได้ให้ค่าเราเพราะมีตัวเลือกเยอะก็นะคะ มีตัวเลือกเยอะก็ได้ นะคะ สี่ถ้วยคือเรารักเขา take care เขามากกว่าเขาให้เรา The Lover ค่ะทุกคนสำหรับนี้ ใครบางคนคิดถึงคุณมากๆ อันนี้ชาวเมถุนลัคนาเมถุน อยากเข้าอยากเข้ามาหาคุณนะคะอยากโอบกอดด้วยความรัก รักคุณมากคิดถึงคุณมาก นะ แล้วก็เจ็บปวดหัวใจมากๆ แม่หมอว่าคนอีโก้ปากแข็งกำลังเจ็บปวดและเสียใจ ที่ไม่มีคุณ แล้วคิดถึงวันวานหรือคิดถึงความรักที่คุณเคยมี แล้วก็อยาก นะคะทุกคนอยากเริ่มต้นใหม่อยากโอบกอดไพ่มันเล่าเรื่องนะหมอมินอ่านตามหน้าไพ่นะคะ ทุกคนตรงนี้ อันนี้เป็นความคิดของเขา แต่เขาจะกล้าไหมพอบางคนห่างกันมานาน นะคะ หรือบางคนเพิ่งเป็นก็ได้ทะเลาะกันขัดแย้งกัน แล้วพอไม่มีคุณมานั่งเครียด นั่งเครียดแบบเออทำไมฉันไม่ทำแบบนั้นถูกไหมคะ ไม่ทำให้มันดีขึ้น ไม่ทำให้มันดีกว่านี้ อ่า นะคะ เมื่อเสียไปแล้วไง เมื่อห่างออกมาแล้วถึงได้คิดแบบนี้นะคะ เด็กถือถ้วยค่ะ ความรักครั้งนี้หมอมินพูดเลย ใครคนหนึ่งกำลังคิดถึงคุณมาก คิดถึงวันวันเวลาที่เราเคยอยู่ร่วมกัน นะคะ อยากอยู่ร่วมกันบางคนคุยกับคนอายุน้อยนะคะทุกคน ควีนถือดาบ ตอนนี้เขาคงคิดแล้วค่ะว่า คุณคงใจแข็งมาก คุณคงจะง้อยาก หรือถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอานะคะ Queen of Swords เนี่ย นะคะ หรือคุณตัดเขาไป นะคะทุกคน คนคนนี้ลึกๆแล้วเขาคิดถึงคุณมากนะ นะคะยังรักคุณมากด้วย แต่ถ้าเป็นเรื่องหนึ่งนะคะ แม่หมอพูดเลย ถ้าเป็นเรื่องสามเศร้า เช่นเขาดึงใครเข้ามา ขออภัยค่ะ เขาดึงคุณเข้าไป โดยที่เขามีใครบางคนอยู่ อาจจะเป็นคนที่เขาคบอยู่หรือแม้แต่แฟน นะถ้าเขามีปัญหาก็คือเขามีนะคะทุกคน ตรงนี้ไม่ได้แปลว่าเขาจบกัน เขาเลิกกัน ถ้าเขาเลิกกันจริงๆ นะคะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวกับเราเนาะ ถ้าเราเข้าไปเนี่ยหนึ่ง มันจะเป็นสามเศร้าวนนี้แล้วมันจะผิดศีลธรรมด้วย นะคะ แม่หมอว่าคุณคงคงใจแข็ง หรือความรักนี้เขามีตัวเลือกเยอะ เราก็อยากได้ความชัดเจน หรือแม้แต่เขาเนี่ยแหละค่ะเป็นคนดึงเข้ามา ตอนนี้เขาโหยหาคุณมากๆเลยแม่หมอพูดตามไพ่เลย แต่กลัวคุณไม่เอา คุณใจแข็งมากๆนะและไพ่เนี้ยถ้าไม่ชัดเจนคุณไม่เอานะใบเนี้ย คนคนนี้คุณคิดอย่างหนัก คุณเห็นภาพนะคะ ภาพเล่าเรื่อง นะคะหนึ่งถ้วยนะคะ อันนี้นะ อยากได้โอกาสไหมมองไปเห็นไหมคะพระอาทิตย์กำลังตกดินหรือเปล่าเนี่ยนะคะ เขาก็คงคิดว่ามันมีแสงอยู่ แปลว่าแสงสว่างคือยังมีโอกาสเล็กๆที่เขาจะได้คุณกลับมากอบกู้ความรักความสัมพันธ์เห็นไหมเขารักคุณมากเลยทุกคน นะ บางคนอาจจะคุยกันอยู่วนๆเวียนๆแต่ไม่เคยชัดเจนสักทีนะคะ แม่หมอว่าคุณก็เริ่มใจแข็งไม่อยากกระตือร้นเหมือนกัน นะคะตรงนี้คิงถือเหรียญคนนี้เป็นคนมีเงินมีทองหรือมีความมั่นคงมากๆนะคะเป็นคนที่เจ็บนะแต่เก็บความรู้สึก เป็นคนฟอร์มเยอะด้วยค่ะ เห็นไหมเขามีจนมากล้น นะคะแต่ว่ากลับกลายเป็นว่าไม่มีคุณเขาคิดถึงอย่างหนักเขาเหม่อมองดูพระจันทร์ทุกคนคิดถึงแต่คุณเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ นะคะตรงนี้ The Fool ค่ะทุกคน ความรักความสัมพันธ์นี้มันมันเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำแล้วหรือเปล่าเขาคิด นะคะหรือคุณไปจากเขาแล้ว แต่ตัวเขาคิดถึงคุณมากๆอ่ามาดูว่าถ้าคืนนี้เขาอยากบอกอะไรคุณนะคะ ค่ำคืนนี้คนคนนั้นอยากบอกอะไรคุณ Two of Pentacles ค่ะทุกคน ความรักความสัมพันธ์ใครบางคน อยากกลับเข้าบ้าน บ้านหมายถึงครอบครัว หรือความรักที่คุณทุ่มเทและมั่นคง นะคะทุกคนตรงนี้หรือบางคนก็คือเป็นครอบครัวจริงๆ อยากกลับเข้ามา เป็นครอบครัวเดียวกัน หรืออยากวนกลับมา หรือบางท่านคบกันแล้วคุณมั่นคงดูแลทุกอย่าง เห็นไหมเขาขังหันหน้าเนี่ย นะคนคนนึงอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์ เจ็ดดาบแต่ว่าทำคุณแสบไว้เยอะโกหกคุณไว้มากหรือทำอะไรลับหลัง นะคุณไปรู้มาแล้วล่ะไพ่หนึ่งเนี้ยนะคะ เขาไม่กล้าสู้หน้าด้วยนะเขาหนีปัญหาด้วยเจ็ดดาบเนี่ยนะคะ น่าจะปล่อยเวลาไปเนิ่นนาน นะคะทุกคน The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระไพ่พระหมายถึงการมีสติทุกคนการมีสติ สติมาปัญญาเกิดแบบนั้นนะคะตรงนี้นะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินหมอไม่เคยบอกใครงมงาย นะคะหมอก็เป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งแต่ความชอบเราไม่เหมือนกันค่ะหมอชอบไพ่ยิปซีชอบมานานแล้วด้วยนะคะตรงนี้ นะคะ คือมีสติค่ะเริ่มคิดได้คิดด้วยเหตุผลคิดว่า ความผิดพลาดมันเป็นแบบไหน แล้วไพ่เนี่ยแม่หมอไม่รู้นะว่าเขาอยากจะปฏิบัติธรรมอยากไปบวชชีพราหมณ์หรือทำอะไรไหมถ้าจะพูดคือคุณเป็นนักปฏิบัติก็ได้นะคะ นะคะตรงนี้เขานึกถึงอะไรหลายๆอย่างหรือเขาเคยเป็นคนที่ เขาในมุมมุมอับแล้วกันนะคะตรงนี้ไม่ว่าจะเกี่ยวกับความรักเขาอาจจะไปเจอใครที่ที่ไม่ดีเจอคนมีเจ้าของเจอสิ่งที่อะไรที่ไม่โอเคหรือ ด้วยหน้าที่การงานหรืออะไรบางอย่างที่ เป็นสีเทาๆอย่างนั้นนะคะตรงนี้ได้ด้วยแต่คุณเป็นคนที่ดึงเขามานะทุกคนเราดึงได้นะ แต่ถ้าเขาไม่มาทุกคนพรหมวิหารสี่สุดท้ายก็คือ นะคะตรงนี้เราก็ต้องปล่อยวางนะนะคะตรงนี้ ปล่อยวางปล่อยไปค่ะทุกคนเพราะว่าเราทำหมดแล้ว นะคะ แปดไม้เท้าค่ะทุกคนคนคนนี้อยากแปดไม้เท้าคือการสื่อสาร เขาอยากพูดอยากคุยอยากทักทายคุณมาแต่อาจจะใบนี้อาจจะทำผิดกับคุณไม่มากนะใบนี้นะคะไพ่พระคือความดีเนาะเขาจะคิดว่าทำกับคุณไม่เยอะ ละอายแก่ใจหรือไพ่นี่คือการตื่นรู้แปดไม้เท้าคือการสื่อสารนะทุกคน เขาอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะไพ่นี้นะคะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายรู้สึกละอายแก่ใจนะคะตรงนี้ลึกๆอ่ะ คุณเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เขาไม่อยากเสียไปด้วย นะคะทุกคน นะคะตรงนี้ไพ่ Judgment Judgment ไพ่เวรกรรมคือตามหนังสือนะคะไพ่เวรกรรมแต่ความหมายมันลึกซึ้งมากนะถ้าอธิบายมันจะยาวแม่หมอจะบอกว่าไพ่เวรกรรมกรรมหมายถึงการกระทำพฤติกรรม ทางกายถูกไหมคะ ทางวาจาคือพูดไม่ดีทางใจคิดไม่ดีพอคิดไม่ดีปุ๊บปากมันก็พูดออกไป นะคะกายก็คืออาจจะนอกใจทำอะไรที่ไม่คือทำอะไรที่ไม่ดีไม่งามกับเรานะคะทุกคนตอนนี้เขาได้รับบทเรียนรับประสบการณ์หมดแล้วไพ่นี่หมายถึงการรื้อฟื้นด้วยด้วยนะคือเมื่อจบแล้วใครบางคนอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์แล้วก็ตื่นรู้อะไรบางสิ่งบางอย่าง นะอยากพูดอยากคุยกับคุณมากมายเลย นะคะตรงนี้ อ่า หกถ้วยค่ะทุกคน คุณกับเขาเขากลัวคุณมีกำแพงด้วยนะเห็นไหมคะกำแพงหกถ้วยนะคะ Six of Cup ค่ะทุกคนหกถ้วยคือวันเวลาเก่าๆใครบางคนเป็นคนเดิมที่เคยห่างคุณไปจบคุณไป อยากกลับมาเป็นคนที่ดีให้คุณ นะคะทุกคนไพ่ยิปซีเนี่ยแม่หมออ่านตามหน้าไพ่นะคะหมายถึงดวงนี้มันเป็นดวงรวม นะคะตรงนี้ แต่ถ้าคุณคบกับใครแม่หมอว่าคุณย่อมรู้ดีก่อนใช่ไหมคะกว่าหมอมินอีก คุณเคยคบคนนี้กลับไปกลับมากี่รอบเขาดีไหมคุณพิจารณาเอาแต่ไพ่เนี่ยมันเป็นดวงรวมคือเขาอยากกลับมาเป็นคนที่ดีให้คุณไม่อยากเสียคุณไป นะคะแต่ถ้าดูดวงส่วนตัวเนี่ยมันจะเป็นดวงคุณโดยตรง นะคะตรงนี้ ดูดวงเพื่อเป็นแนวทางเป็นสตินะคะทุกคนดูดวงเราไม่สามารถคนที่ไม่น่ารักกับคุณปล่อยเปลี่ยนเป็นคนที่ดีให้ได้ไม่ได้นะคนที่เขาไม่รักเรากลับมารักเราไม่ได้ หมอไม่ใช่ผู้พิเศษนะคะหนึ่งดูดวงต้องมีสติ หมอมินก็ดูไปตามไพ่และหมอไม่เคยสอนให้ใครงมงายด้วยนะ แล้วไม่สามารถไป อวยเอาใจคุณได้ด้วยเวลาดูดวงส่วนตัวนะคะตรงนี้แต่หมอเป็นคนมีมารยาทนะคะ ตรงนี้นะแต่จะอ่านตามหน้าไพ่เลยนะความรักครั้งนี้หกถ้วยมีใครบางคนอยากกลับมาในความสัมพันธ์อยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิม นะแปดไม้เท้าคืออยากสื่อสารกับคุณ แต่ว่าเขาทำไม่น่ารักกับคุณเยอะเจ็ดดาบทำคุณไว้แสบเยอะ นะคะทุกคนเนี่ย เห็นไหมอยากวนกลับมาในความสัมพันธ์มองบ้านและ อยากกลับเข้าไปแต่กลัวเพราะว่าทำคุณไว้เยอะเนี่ยแหละค่ะทำแสบทำเจ็บไว้เยอะ เนี่ยเขาได้รับผลในการกระทำตัวเองตัวเองแล้วเช่นถ้าพูดไม่ดีกับคุณเอาแต่ใจมากๆเราเหนื่อยนะคะทุกคนตรงนี้เขาก็รู้ หมายถึงการกระทำหรือทำอะไรไม่ดีเขาก็รู้แล้วนะคะตรงนี้หมอมินว่าใครคนนึงคิดถึงคุณมากอยากกลับมาในความสัมพันธ์ หมอขอดูนะคะถ้าคุณอยากบอกล่ะคุณอยากบอกอะไรเขาบ้าง แต่ไม่ตรงกับทุกคนที่อยากบอกนะคะนี่นะ หมอแค่อ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาเท่านั้นนะคะ อ่า คุณบอกว่าโอ้โหแก้วมันแตกแล้วมันร้าวแล้ว มันยากที่จะเหมือนเดิม นะ ใครเป็นที่หมอพูดบ้างลองคอมเมนต์ดูนะไม่ใช่คุณไม่รักนะคุณเคยรักมากด้วยแต่แก้วมันแตกแล้วคุณเห็นไหม คุณจ้องมองเนี่ยคือคุณมีวิจารณญาณคุณพินิจพิเคราะห์หรือคุณเจ็บมานาน แล้วคุณก็มองเฮ้ยแก้วมันแตกแล้วมันจะเหมือนเดิมได้ไหม และไพ่ใบนี้เราเคยเศร้าด้วยเมื่อก่อนเราเศร้าเราเสียใจเขาไปอยู่ไหน นะคะ เขาไปกับใคร นะคะทุกคนเนี่ย บางครั้งไพ่ใบนี้หมายถึงคุณอาจจะเจอใครใหม่ๆแล้วก็ได้มีความรักที่เข้ามาแล้วก็ได้เพียงแต่เราอาจจะแค่หรือคุยพิจารณาดูเท่านั้นเองนะคะคุณถามว่าคุณก็เคยมีโมเมนต์ที่เคยรักเขานะแต่ตอนนี้มันแตกแล้วถ้วย นะคะตรงนี้ คุณกลัวเห็นไหมคะคุณดูหุ่นนะคะนี่มันไล่หุ่น นาฟางนี่คือหุ่นไล่กาหุ่นไล่อะไรแปลว่าคุณกลัวกลัวเจ็บกลัวเสียใจกลัวเขาเป็นนิสัยเดิม ถ้าเขาเคยเป็นแบบไหนเรากลัวเขาแบบนั้นกลัวเขาเปลี่ยนไม่ได้นะคะ หมอพูดเลยคนเราบางคนยากที่จะเปลี่ยน นะคะ บางคนเปลี่ยนได้นะ แต่บางคนยากที่จะเปลี่ยน King of Swords คุณบอกว่าถ้าเขาไม่ชัดเจน และถ้าเขาไม่เคยยอมรับผิดมันก็คงยาก นะคุณก็อยากได้ความชัดเจนเหมือนกัน ความรักครั้งนี้คุณบอกว่าเขาอีโก้หนัก เขาปากแข็งเขาคงไม่ ไม่อยากยอมรับผิดง่ายๆหรอกหมอ บางทีเขายอมรับผิดค่ะ แต่เขาปากแข็งก็มี ไม่พูดก็มี นะคะ ตรงนี้ แต่ตอนนี้ถ้าเป็นคุณคิงเหรียญเนี่ย คุณนิ่งแล้ว คุณดูแลตัวเองได้ดี นะคะ ทุกคน King อ่า Knight of Swords นะคะ โอ้กำแพงสูงมากๆ เขาส่องคุณนะ แต่ตอนนี้หมอพูดเลยว่ากำแพงคุณสูงมากๆ เขาต้องปีนให้สุด คือต้องพยายามเพื่อเรามากๆ ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดี ถ้างั้นคุณไม่เอา ขอบคุณมากมายนะคะ ค่ำคืนนี้นะคะ ทุกคนดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน นะคะ ไอ ดี ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้นะ ค่าครูแม่หมอก็ทิ้งไว้แล้ว ตรงไหนเลยหมอมิน หนูอยากอ่านเหมือนกัน แต่หาไม่เจอ นะคะ ตรงที่แม่หมอเขียนข้อความนะคะ เขียน เขียนว่า เออ นะ ตรงหัวข้อที่แม่หมอตั้งหัวข้อนั่นแหละ คุณก็ ก็ดูข้างล่างมันจะมีจุดๆๆแล้วก็เพิ่มเติม คุณกดตรงนั้นนะคะ คุณจะได้รู้ว่าแม่หมอดูดวงกี่โมงถึงกี่โมง ดูดวงส่วนตัวคุณต้องพร้อมรอคิวได้นะคะ นะคะ โอนจองเพื่อรอคิว นะคะ โอนจองล่วงหน้าเพื่อรอคิว ไม่ใช่โอนเราได้ดูเลยนะคะ ทุกคน บางคนรอกี่วันคะ รอ หนึ่งถึงสอง วันค่ะ หมอมินไม่ได้มีคิวยาว รอ หนึ่ง วันถึง สอง วันนะคะ ตรงนี้ ถ้าไม่ติดวันพระ แล้วก็แม่แม่หมอไม่มีธุระนะคะ ตรงนี้ และต้องพร้อมโอนจองด้วยนะคะตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือพร้อมรอดูดวงตามนัดหมาย ไม่เอานะคะ เลื่อนนัดหรือหายไปนะคะ มันเสียเวลา ตรงนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ